ทั้งกระสุนยางทั้งแก๊สน้ำตา ยิงมาตลอดควันขโมงเลยน้องเอ้ยวิ่งหนีกันกระจายเลย
หกโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มทุกวัน แสบตาหายใจไม่ออกแสบหน้าแสบตัวไปหมดเลยครับ
ได้หยุดดมอยู่สองวันน่ะ นอกนั้นโดนทุกวัน
เพราะตำรวจเขาก็ไม่ได้ยิงแบบเล็งเป็นคนเขาก็แสบกันทั่วซอยเลยฮะ
ก็โดนกันหมดเนี่ยบ้านหลังนู้นโดนหลังคาเลย
อันนี้แมวก็โดนใช่ไหมคะ
โดนคอมันไหม้แบบว่าเขายิงแก๊สน้ำตามาแมวมันไปเดินอย่างเงี้ยมันก็เลยโดนตรงคอมัน
ชาวบ้านเนี่ยรวบรวมเงินลงขันกันสร้างป้ายตัวนี้ขึ้นมา เพื่อสะท้อนให้เห็นว่าชุมชนดินแดงเนี่ยเขาได้รับผลกระทบอย่างไร จากแก๊สน้ำตาจากการชุมนุมจากการปะทะกัน
ไม่ได้เดือดร้อนเพราะเด็กนะ เดือดร้อนเพราะตำรวจนี่แหละ แก๊สน้ำตากระสุนยางอะไรเงี้ย
บนแฟลตมันก็ได้รับผลกระทบหมดแหละ เพราะว่า เวลายิงแก๊สมาเขายิงถนนมันก็ขึ้นข้างบนไง ลมมันพัดขึ้นมันก็อยู่ไม่ได้
คนแก่ต้องใส่ถุงพลาสติกแสบหน้าแสบตานอนไม่ได้
แล้วเจ้าหน้าที่เคยมีมาแจ้งอะไรเราก่อน
ไม่ครับ
เขายิงก่อนแล้วเขาค่อยบอก
อ๋อไม่ได้เตือนครับเขาก็ยิงเลยมาถึงนี่แล้วถึงจะได้บอกว่าเพราะไล่เด็กแล้วถึงบอกให้ชาวบ้านเข้าบ้านไป
คุณต้องเดินเข้ามานี่ก่อนใช่ไหมเดินเข้ามาคุยมาอะไรก่อน ไม่ใช่ว่า เห็นคนยืนแล้วก็เหมารวมมาเป็นม็อบเป็นอะไรไม่ใช่ เห็นใครใส่เสื้อดำหน่อยก็จะเอาอย่างเดียว
ชาวบ้านชาวชุมชนดินแดงเนี่ยออกไปเดินปั๊บเขาก็จะชี้นึกว่าเป็นผู้ชุมนุมหาผู้ชุมนุมแต่เขาบอกเขาไม่ได้ชุมนุมจากเด็กอายุสิบสามที่โดนยิงเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ชุมนุมเขามาซื้อน้ำแข็งตำรวจไม่สนใจตำรวจยิงเลยยิงโดนแขนเขาเป็นแผลเลย
ก็เมื่อวานผมจะเอาผ้าไปคลุมเนี่ยมันอยู่ใต้ห้องแล้วก็ไปคลุมไม่ได้เหมือนกัน
ไอ้แก๊สน้ำตากระเด้งกระเด้งมาเนาะเด็กมันเพื่อจะหยิบหนีไม่ให้โดนพวกเรา ใช้หยิบโยนไปมือแบบถ้าจะติดกันเลยอ่ะเราต้องไปหา ว่านจระเข้มาทาให้เขา
ต้องช่วยกันอ่ะเอาน้ำเอาอะไรเตรียมให้เด็กๆเขา
ผู้ชุมนุมเนี่ยหนีแก๊สน้ำตาหนีกระสุนยางแล้วเนี่ยเมื่อหนีแล้วเนี่ยเขาไม่รู้จะไปไหนเขาก็กระจายกันตามเข้ามาในแฟลตเมื่อเจ้าหน้าที่คฝ.เข้าไปเนี่ยเขาก็พยายามตะโกนห้ามอย่าเข้ามาเขาก็หาว่าชาวบ้านเนี่ยเหมือนกับให้ที่หลบซ่อนผู้ชุมนุมก็ยิงกระสุนยางใส่ชาวบ้านซึ่งมันจริงๆแล้วมันไม่ถูกหลัก
เอาตำรวจเอาอะไรมาไม่รู้ ชี้หน้าด่าถือปืนยิงเงี้ย มึงเข้าไปเลยนะมึงอย่าโผล่มานะ
วินาทีแรกแล้วอ่ะคุณไม่ควรไล่ผู้ชุมนุมเข้ามาคุณไล่เขาเข้ามาเข้ามาในพื้นที่แล้วใช่ไหมเขาหนีแล้วอ่ะคุณยังไล่เขามาอีกอ่ะสุดท้ายมันก็ต้องโดนคนบริสุทธิ์
คนธรรมดาเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องยิงในกลุ่มก็จริง แต่ควันมันมันเข้ามาหาคนที่ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องด้วย
และใครจอดรถทิ้งไว้นะมันตีรถแตกแล้วขนขึ้นรถ
ถ้าเกิดว่าถึงเวลาต้องการที่จะขอกระชับพื้นที่หรือขอคืนพื้นที่พยายามทำให้เขาสลายการชุมนุมและแยกย้ายกลับบ้านแต่วิธีการที่พบเห็นเหมือนกับเป็นการไล่ล่าซึ่งมันไม่ถูก
มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเจ็ดปีที่ผ่านมา
บริหารงานไม่เป็นทุกอย่าง มีแต่บ้านเมืองจะล่มจม แล้วเด็กมันจะไม่ออกมาชูนิ้วได้ไง
คุณต้องไปคิดสิว่าคุณจะแก้ปัญหาให้ประชาชนยังไง ไม่ใช่มานั่งปราบเด็กวันๆ
สิ่งที่พูดไปนะเขารู้แต่เขาไม่ทำตามหรอกเขาไม่ไม่คิดหรอกเขาต้องการจะเอาชนะอย่างเดียวถ้าเขาไม่ยอมเด็กเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันอนาคตของเขามันเป็นเรื่องของพวกเขาสิทธิของพวกเขาอะ ถึงเวลาเขาก็ต้องเอาอะ
ถ้าเป็นไปได้ คุยกันดีกว่า อย่าใช้ความรุนแรงให้คนอื่นเดือดร้อนไปมากกว่านี้เลย
ก็ไม่ไม่อยากให้มาตรงนี้อะเนาะมันเป็นชุมชนเนาะ
เพราะตรงนี้โดนหลายๆรอบมันก็ไม่ดีฮะเพราะมันมีเด็กเยอะครับ
แล้วมีผลกระทบเวลาเนี่ยคนอยู่เนี่ยนอนผวา เมื่อไหร่มันจะมาอีกแล้วเนี่ยเนี่ย
คุณรอที่คุณตั้งกำลังอยู่ตรงที่ที่ของคุณอ่ะเขาก็ต้องไปในที่ที่ตรงนั้นจะกลัวอะไรอาวุธของคุณครบมืองบประมาณก็มีเยอะแยะเด็กๆไม่มีอะไรเลยมีแค่ตัวกับหัวใจแค่นั้นแหละ
ชาวชุมชนดินแดงต้องการให้คุณย้ายกันไปปะทะที่อื่นเพราะคุณปะทะทุกวันความเป็นอยู่ของชาวชุมชนดินแดงลำบากหยุดนะครับหยุดให้ตรงนี้เป็นสมรภูมิที่คุณจะมาปะทะกันถ้าจะปะทะกันไปปะทะกันหน้าบ้านนายกเลย